สามยกจะรู้ผลครับ โอ้โห อ้าวดูแม่ แม่สุดยอดเลยคู่นี้ สามสิบเอ็ดกิโลกรัม แม่ ปลายยกแล้วปลายยกแล้วปลายยกแล้ว อ่าใครแพ้ชนะไอ้ต้อมราชภัฏมอบเลยครับสองหมื่นครับอ่าไป ในฐานะที่ผู้นำคู่นี้เข้ามาให้พวกเราได้ดูกันครับนี่คือต้อมราชภัฏครับฟันเฟืองของมวยสยามครับกรรมการสมาคมกีฬามวยภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับผู้ประกบคู่นี้ วันนี้ทางฝั่งแดงครับ เอเมน นำพลครูที่ผู้ไทยเป็นฝ่ายชนะคะแนนครับวันที่สิบหกดูพี่ชายครับเฟซบุ๊กเฟซบุ๊กช่องเจ็ดอ่าวันที่สิบหกกุมภาพันธ์